สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ด้วยฮะ อยู่กับณดุดนะฮะ แล้วก็ IQX OkU นะฮะ สิ่งแรกที่เราอยากจะ present เลยก็คือเลนส์ที่กว้างมากฮะ คุณดูจากกล้องก็เห็นเลยว่า โอ้โห เลนส์มันกว้างมากๆเลยและนั่นคือจุดเด่นของ IQX OkU ฮะ ก็คือขายกล้องแล้วก็ดีไซน์นั่นเองนะจ๊ะอ่ะฮะหลังจากที่คุณได้ดูกล้องเราก็จะเห็นได้ว่ากล้องนั้นมีความคมชัดสูงมากเลยนะฮะ กล้องหน้านั้นดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ สามารถที่จะมีลูกเล่นมากมายเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันละกัน อันนี้คือจุดเด่นก่อนเลยอยากให้รู้จักไว้นะฮะ หน้าตา UI นั้นแปลกไปฮะ ไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็น Flat UI ซึ่งเป็นUI ที่กำลังมาแรงมากครับแบนๆ แบบว่ามีประมาณนี้ฮะอย่างที่เห็นนั่นแหละฮะไม่รู้จะพูดว่าอะไรเหมือนกัน สวยงามดีฮะ แต่ว่า Launcher ตัวนี้ออกเสียงว่า Launcher นะฮะ จะมีอาการกระตุกบ้างไปบางครั้งนะฮะ วิธีแก้ง่ายมากๆ คุณก็เปลี่ยน Launcher ฮะ เข้าไปที่ Play Store ของเรานั่นเองนะฮะ แตะไปที่ Search หนึ่งครั้งนะฮะ และ iMobile ฮะ ติดคีย์บอร์ด swipe มาให้อีกแล้วฮะ swipe ก็คือสามารถทำแบบนี้นะฮะปึ๊บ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  เนี่ยฮะ หรือว่าสมมุติว่าเราจะพิมพ์คำว่า launcher ใช่ไหมฮะ LANUNCHER ปล่อยนะฮะ เราก็จะได้คำว่า launcher มาฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมีให้เลือกมากมายก่ายกองฮะ อันนี้ก็สามารถไปเลือกได้ตามใจชอบเลยนะฮะ นอกจากนั้นคีย์บอร์ดของ iMobile ตัวนี้เนี่ย หากเราต่ออินเทอร์เน็ตแล้วยังสามารถใช้ฟังก์ชันการพูดได้อีกด้วยนะฮะ โดยการแตะที่ปุ่มไมโครโฟนหนึ่งครั้งนะฮะ จะเป็นการพูด เช่น Facebook จากนั้นกด done ฮะ ก็จะมีคำว่า Facebook โผล่ขึ้นมานั่นเองนะฮะ สะดวกสบายมากฮะ หากคุณอยากพิมพ์เป็นภาษาไทย คุณก็ทำได้เช่นกัน สมมติคุณจะส่ง message ไปให้เพื่อนนะฮะ แตะรูป message หนึ่งครั้งนะฮะ และ type to message เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะฮะ และเริ่มพูดได้เลยว่า ตอนนี้โหนรถเมล์อยู่ไม่ว่าง กด done ฮะ จะกลายเป็นตอนนี้โหนรถเมล์ อยู่ไม่ว่างอ่ะ มันฟังไปไม่ห้าง ไม่ห้างอ่ะไม่เป็นไร ช่วงนี้น่าดูเสียงไม่ค่อย จะเสถียรด้วยเพราะว่าเสียงนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงนี้ร่างกายแย่มากฮะแถมยังอยู่ในช่วงผ่าตัดนิ้วด้วยนะฮะ ก็ยังลำบากนะฮะ ก็สามารถใช้งานได้ฮะ สมมุติเราจะพิมพ์ใหม่ว่าเป็น สักครู่นะ เดี๋ยวโทรกลับ เนี่ยฮะ ก็จะได้สักครู่นะเดี๋ยวโทรกลับ ซึ่งก็เป็นคีย์บอร์ดที่เป็น iMobile ติดมาให้ ตัวนี้ก็คือเป็นลูกเล่นของเขานะฮะ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะ เรื่องของการเล่นเกมอะไรต่างๆนั้นก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ จนเรียกว่าไม่ต้องพูดเลยดีกว่า เพราะจุดเด่นนั้นจริงๆมันอยู่ที่ ตัวของเครื่องนะฮะที่มีความสวยงาม เพราะด้านหลังนั้นเป็นกระจกนะฮะ สวยมากๆฮะ แต่ว่าก็จะมีปูดออกมาหน่อยนึงนะฮะ บริเวณนี้ นะฮะ ก็จะปูดขึ้นมาหน่อยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าหากวางกับพื้นนั้นอาจจะเห็นผลนิดหน่อยฮะ ก็คือตัวของกระจกกล้องนั้นก็อาจจะไป ไปชนกับโต๊ะหรืออะไรเป็นรอยได้นะฮะอันนี้ก็จะต้องระวังหน่อยใช้ก็ระวังนะฮะ มีความสวยงามมากครับเพราะเป็นกระจกนะดุดชอบมากๆเลยนะฮะเรียกว่าดีไซน์นั้นดูดีมีราคามากๆลำโพงอยู่ข้างล่างนะฮะก็อย่างที่เห็นกันเลยนะฮะคุณภาพลำโพงก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะฮะมาดูคุณภาพของจุดเด่นก่อนนะฮะกล้องนะฮะติดเลนส์วายมาฮะเห็นเยอะมากๆฮะกว้างมากๆแล้วก็ยอดเยี่ยมแถมยังมีนะฮะฟังก์ชันมากมายให้เราเล่นนะตรงนี้ก็จะเป็นโหมดนะฮะปรับสีนะฮะ colors นะฮะก็ปรับให้เราหน้าขาวขึ้น หรือว่าปรับให้เราหน้าดำลงก็ได้นะ smooth ก็คือ ก็ปรับให้ smooth นั่นแหละฮะ ก็หน้าเราก็จะ เนียนขึ้นนะฮะ กล้องหลังตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างคมชัดแล้วก็ทำงานได้ไวมากนะฮะ1 2 3ป๊าบเข้าให้ นะฮะแตะ1ครั้ง นะฮะก็จะโฟกัสค่อนข้างดี ข้อเสียของมันก็คือว่าเวลาโฟกัสระยะใกล้นะฮะเราจะลองโฟกัสรีโมทให้ดูนะฮะ ด้วยกันเลยนะฮะ หากโฟกัสเข้าไปใกล้มากๆเนี่ย มันจะโฟกัสไม่ติดฮะ คือ มันจะโฟกัสไม่ติดเห็นไหมมันจะมัวๆถ้าจะให้ติดก็ต้องถอยออกมาหน่อยหนึ่งฮะปึ๊บเอาใหม่เอามาหน่อย นี่ฮะอย่างเงี้ย คือระยะของมันก็จะได้ประมาณนี้ฮะคือโหมด macro มันจะไม่เข้ามาใกล้แบบนี้มากแต่ออกมาหน่อยนึงแต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้ฮะไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็ ตัวของพิกเซลตัวนี้ของเขาก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะฮะ คือ22พิกเซลเลย22ล้านนะฮะพิกเซลก็คือสามารถที่จะถ่ายรูปแบบ ไกลๆแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับว่ามองเห็นชัดงั้นเดี๋ยวณดุจจะไปถ่ายรูปไกลๆให้ดูรอสักครู่นะฮะ จากรูปเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าณดุจนั้นได้ไปถ่ายไกลมากๆฮะก็คือไปที่ตึกตัวนู้นเลยนะฮะเดี๋ยวจะดูว่าพอซูมเข้าไปเนี่ย ซูมเข้าไป โอ้ยยังเห็นชัดอยู่เลยอ่ะ โอ้ยชัดมากชัดมาก นะฮะ เนี่ยไปนู่นเลยนะ ซูมไปนู่นเลยอ่ะ ถือว่าชัดมากฮะก็ถือว่า จุดเด่นนั้นอยู่ที่กล้องอย่างแท้จริงนะฮะก็ชอบอันนี้ถือว่าชอบจริงๆจะบอกว่า iY ตัวนี้เนี่ยข้อเสียมันมีอย่างเดียวเลยคือแบตเตอรี่หมดเร็วไปนิดนึงเท่านั้นเองนะฮะคือถ้า standby ไว้เฉยเนี่ยก็ไม่ค่อยลดหรอกฮะแต่ถ้าเล่นเนี่ยก็ลงลดค่อนข้างจะ พอสมควรเลยนะฮะ ส่วนการเล่นเว็บนะฮะรองรับภาษาไทยก็คือลื่นๆปกติเลยนะฮะ แต่ปุ๊บมาแต่ปุ๊บมาเพราะว่าเป็น octa core ไงฮะ นะฮะเร็วมากฮะแต่ปุ๊บแต่ปุ๊บมานะฮะเดี๋ยวลองโหลดเลยก่อนนะฮะ ตึ๊บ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 เนี่ยฮะโอ้โหเร็วมากเร็วมากเพราะว่าเป็น octa core ด้วยมันค่อนข้างเร็วนะฮะ ที่สำคัญจอนั้นสวยด้วยนะฮะ เอาว่าดีหมดอะยกเว้นแบตเตอรี่ที่มันไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะอยู่เกณฑ์กลางๆไม่ได้แย่จน น่ารังเกียจแต่ว่า ก็ไม่ได้ดีจนอาจจะคุณอาจจะแบบ ชอบใจนักอยู่กลางๆฮะให้กลางๆนะดูว่าใช้1วันพอนะถ้าแบบ ไม่บ้าพลังเล่นมันทั้งวันทั้งคืนนะ ต้องเข้าใจก่อนว่าสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้คนเข้าใจผิดเยอะนะว่า โหพี่เล่นแป๊บเดียวมันก็ลงแล้วคือถ้าคุณใช้ 3G นะลงเร็วมากด้วยนะเพราะว่ามันจะ กินแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเลยนะฮะเร็วมากนะดังนั้นไม่แนะนำเรื่องของ GPS บ้างดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ GPS ของเครื่องนี้ นะฮะ แต่นะฮะเราก็จะตั้งค่าแล้วนะฮะปึ๊บปึ๊บนะฮะก็เหมือนเดิมฮะทำให้ดูพร้อมกันเลย เปิดให้หมดนะฮะโอเค agree ถอยไปหนึ่งครั้งแล้วกด on นะฮะหลังจากนั้น back เราดู โอเค นะฮะ ก็ โอ้ใช้ได้เลยนะเพราะว่า ไม่ตรงซะทีเดียวนะเดี๋ยวต้องรอฮะอย่างที่บอกว่า GPS ถ้าอยากจะให้ตรงจริงก็ต้องหมุนรอบหนึ่งอะหมุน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 นะฮะ หมุนให้มันรู้จักทิศจากทางมันหน่อยฮะ เนี่ยหมุนหน่อย แล้วก็ใช้แอปที่เป็น เข็มทิศช่วยนะฮะ เนี่ยฮะก็พอเราโหลดแอป พอเราโหลดแอปเข็มทิศมาปุ๊บเนี่ยนะฮะก็โอเคฮะทำเขาบอกให้ควงเป็นเลข8ฮะแวบเลข8ฮะ แวบเลข8ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนั้นหมุนรอบหนึ่งหมุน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  หมุนให้หมดฮะคือพวกนี้มันจะช่วยปรับเข็มทิศของเครื่องได้ฮะหมุนไปเลยฮะ หมุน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 อ่ะเลข8เดี๋ยวขออนุญาตไปควงเลข8ด้วยนะฮะโอเค หลังจากที่ควงเสร็จแล้วฮะก็ลองไปที่ แผนที่อีกหนึ่งรอบนะโอ้ใช่เลยฮะ ก็เข็มทิศของเครื่องก็ ตัวนี้มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็ GPS ก็ ตัวนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้เรื่องนะฮะ แต่ว่าก็จะพอบอกได้ว่าเราอยู่ประมาณตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะก็พอได้อยู่ นะฮะแต่ถามว่าตรงไหมคือเข็มทิศมันไม่หมุนตามตัวเราไงฮะ อ่ะก็นะฮะเอาอย่างที่เห็นเนี่ยได้ที่อย่างที่เห็นเนี่ยไม่รู้ว่าต่อไปจะมีอัปเดตออกมาแก้หรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้ i-mobile ก็แอบ ใจดีนะฮะมีอัปเดตด้วยวันนั้นก็เพิ่งอัปเดตไปรอบหนึ่งด้วยนะฮะ นี่อัปเดตไปแล้วนะฮะก็เวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวดูก่อน ที่ใช้นี่ก็คือเวอร์ชัน14ฮะ V14 นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยเอาละเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าหากเล่นเกมแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เราจะเริ่มเล่นเกมให้ทุกคนดูนะฮะเริ่มจากเกมที่ต้องใช้ทรัพยากรเครื่องสูงมากๆเลยนะฮะเรียกว่า เกมนี้เนี่ย ถ้าเครื่องไม่เร็วจริงเนี่ย เล่นไม่ได้นะฮะ Angry Bird ฮะโอ้โห ต้องมีคนด่าบ้างอะตอนนี้ นี่เลยฮะ นี่มันเป็นเกมแบบ ก็ดีมีลูกเล่นใหม่ด้วยวะเนี่ย นี่ไงฮะ ลื่นไหลมากฮะ ทั้งหมดนี้เป็นมุกนะฮะ มั่นใจว่าถ้ามีคนเครียดๆมานั้นอาจจะด่าเราอยู่ในใจว่าโอ้แม่งอะไรวะอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะแนะนำเลยนะฮะ i-mobile ติดแอปบทสวดมนต์มาให้คุณด้วยฮะเผื่อว่าคุณนั้นจะใจเย็นลงบ้างนะฮะ ครับได้ยินเสียงระฆังปุ๊บสัมผัสได้ถึงความ ร่มเย็นในหัวใจของเราเลยทีเดียวนะฮะ บทสวดมนต์นะฮะ บูชาสวดพระรัตนตรัย สามารถเพิ่มเสียงได้เล่นไหม
บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ
สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นในหัวใจของเราจริงๆอย่างแท้จริงเลยนะครับ มีบรรยายธรรมด้วยครับ พระมหาปนอมนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกโอวาท นะฮะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเล่นนะครับตอนนี้เรา อยู่ในโหมด ร่มเย็นครับ จิตใจเราสัมผัสได้ถึงความร่มเย็น ขอบคุณ iMobile ที่เข้าใจคนไทยครับ มีแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้แต่โหลดโคตรช้าเลยโอ้ไม่ได้ครับเราต้องใจเย็นนะครับ โหลดไม่ไปเลยครับ อาจจะมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ เน็ตเราก็ fiber optic นะฮะไม่รู้ว่าอะไรห่วยกันแน่แต่มั่นใจว่าทีบอร์ดแบนที่นันดูใช้ ก็ไม่ได้ดีอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวค้างเดี๋ยวค้างตลอดตอนนี้อยู่ในโหมดใจเย็นนะฮะต้องใจเย็น โอเคช่างบทสวดสักพักหนึ่งนะครับ เราจะไปเล่นก็อดซิลล่ากันนะครับเอาละฮะ ก็อดซิลล่าฮะ ก็อดซิลล่าในโรงหนังนี้แอบ spoil นะใครที่กำลังดูอยู่แล้วยังไม่ดูก็อดซิลล่านะบอกเลยว่า มันเป็นก็อดซิลล่าที่หน่อมแนมมากนะฮะแบบออกแนวน่ารักมากกว่าคือมันไม่ได้ดุดันโหดร้ายอะไรไม่ใช่นะ วายกด โอเคมาดูก็อดซิลล่ากันดีกว่า คือเรื่องเกมไม่ต้องห่วงหรอก octa core มันเล่นได้หมดอยู่แล้วโอ้โห เดี๋ยวนี้ MTK เขาอยู่ระดับไหนคุณ ระดับเราว่าเราจาก Snapdragon นี่เราก็ให้ MTK เลยนะสมัยเนี้ย เอาละครับ ทุกคนกระโดดลงไปแล้ว Multiple Group Select Trap Center โอเค เอาตายเลยฮะโง่จัดฮะ คืออย่าชนกันอย่าชนกันนะฮะต้องเอียงต้องเอียงอย่าชนกันอย่าชนกันเนี่ยฮะ เรากำลังล่องลอยนะฮะอย่าชนอย่าชนอย่าชน ทำไมชนกันทำไมตายวะ เอ้ยโอ้โหข้างหลังมาชนทำไมเนี่ย โอ้โกรธจนตัวสั่นเฮ้ยอย่าชนดิวะ เฮ้ยอย่าโอ้โหเกม มนุษย์บ้าอะไรวิ่งหากันโอ้โหไม่ make sense เลยตายแล้วโอ้โห โกรธจนตัวสั่นเลยฮะ เนี่ยฮะ ดูกำลังล่องลอยฮะ แล้วฉันอยู่ตัวไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าชนดิ เฮ้ยอย่าชนอย่าชนโอ้โห เฮ้ยอย่าโอ้โห เกมมันขี้โกงนะฮะพยายามจะเอาตัวมาชนเราตลอดนะฮะ โอ้จะไปฆ่ากอซิลล่าหรือจะฆ่ากันเองเนี่ย โอ้ ไม่เล่นแล้วฮะไม่เล่นแล้วเอาเป็นว่า เล่นได้แน่นอนนะฮะ 100% เอาอีกเกมนึงดีกว่าฮะอันนี้ก็เกมของ Warner Brothers เช่นกันฮะ Edge of Tomorrow ฮะอันนี้ ทอมครูซนะฮะเป็นคนเล่นไว้นะฮะแอบอยากดูเหมือนกันยังไม่เข้าโรงฮะณวันที่ทำรีวิวนั้นยังไม่เข้าโรงนะฮะ อันนี้ spoil ไม่ได้เลยฮะ โอเค play โอเค play โอ้ย โอ้ย ยังไงดีฮะ Swipe anywhere within area to look around โอเค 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 ถ้า to move around โอเค Move to the crosshair the enemy to start shooting โอเค วายวายตัวอะไรเนี่ย โอ้พระเจ้า เกมนี้แอบสนุกกันนะเนี่ย ลองโหลดดูนะฮะ Edge of Tomorrow ฮะ Warner Brother ฮะ เล่นผ่านกล้องนี่มันงงจริงๆนะฮะ ตัวอะไรไม่รู้ มองไม่เห็น ยิง ตาย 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 ยิงเป็ดตัวหนึ่งอะ โอ้ ตายยากมากฮะ ก็เนี่ยฮะ เอฟเฟกอะไรก็ครบครันเอาตาย ตาย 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 โมเดบรรยาย ตายเลยฮะ โมเดบรรยาย โอ้ เอาว่าเล่นได้แล้วกันนะฮะ สนุกสนานดีนะฮะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นไปลองเล่นดูนะฮะ เรามาดูคุณภาพของจอนะฮะ แล้วก็ลำโพงกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ YouTube ของเราอยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วฮะ เอาละ คุณภาพจอแล้วก็ลำโพงนั้นจะเป็นคนบอกเราว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่แดกฮะ เพลงใหม่ฮะ คนตายที่ยังหายใจ
จดจำเสมอ รักเธอขาดใจ และยังรักเธอที่ยังไม่เปลี่ยนไป ยังคงคิดถึงเธอ
ก็เอาเป็นว่าอยู่ในเกณฑ์แบบ ธรรมดาแล้วกัน
ที่เธอจากไป
โอเค ก็ลำโพงนดุดว่ามันแอบ ถ้าเกิดว่า10,000กว่าบาทนะ ก็ลำโพงก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าเป็น10,000กว่าบาทนะ อือฮะ แต่ว่าก็สวยอ่ะ <laughs> มันสวยอ่ะ แล้ว10,000กว่าบาทก็ ถือว่าลำโพงแย่ไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่มากหรอกฮะ ก็ฟังได้ปกติไม่มีอะไรนะฮะ เรื่องของเซ็นเซอร์นะฮะ ว่าจะทดสอบให้ดูรอสักครู่นะฮะ หลายคนก็ถามมาว่า เอ๊ะ แล้วจะมีพื้นที่ที่จะเก็บแอปพลิเคชันอะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็ลงแอปไปเลยเพียวๆนะฮะ 5.90 กิกนะฮะ แล้วก็ มีที่เก็บเพลงข้อมูลอะไรอย่างนี้อีก 20.90 นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งหมดประมาณนะฮะ ตีเป็น 6 กับ 21 ก็ประมาณ 27 นะฮะ กิก โอเคเลยนะ ถือว่าเยอะนะ นะฮะ อยากจะย้ายเกมก็ เนี่ยฮะ สามารถย้ายไปที่ Phone Storage ได้นะฮะ ย้ายไปตรง 20 กว่าๆเมื่อกี้ ก็ โดยรวมนะดุดว่า โอเคนะครับจะแบ่งออกเป็น App Storage App Storage ก็คือไอ้ 5.90 เมื่อกี้แล้วก็ไอ้ Phone Storage ก็คือไอ้ 20 อ่ะนะ ก็ย้ายไปได้อีกก็ลงไปเถอะฮะ ชิวๆจริงๆ5กิกก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะยังไงก็พออยู่แล้วแหละ 100% นะฮะ ก็นอกจากเรื่องเซ็นเซอร์ที่เรากำลังรอเช็คอยู่ก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษไปกว่านี้เดี๋ยวเราดูเซ็นเซอร์ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทิ้งท้ายกันด้วยนี่เลยนะฮะ Asphalt 8 นะฮะเพื่อทดสอบเรื่องของ ไอเนี้ยนะฮะเซ็นเซอร์นะฮะการเอียงซ้ายเอียงขวานะฮะ ปรับแบบ High ฮะ ให้มันรู้ไปว่า Octa Core จะไหวหรือเปล่าแต่น่าดูว่าไหวอยู่แล้วนะฮะตามหลักนะฮะ มาละจ้าไปเลยเย้าไม่ต้องติวแล้วนะเก่งแล้วนะฮะ ไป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 ฮะ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะน่าจะ ไหวอยู่แล้วล่ะฮะสบายสบาย มาละครุชมาละครุชตึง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  เครื่องมันดีไซน์ดีมากเลยนะจับง่ายมากถือแล้วดูมีตังค์มากเลยอะ นี่ฮะเซนเซอร์ไงไฮก็ไฮดิวะมาดีฮะ นี่ ชนชนชน นี่ฮะ สบายสบายฮะ เล่นได้สบายมาก ตายหมดนะวันนี้ ชนหมดนะฮะ นี่ฮะ อ๋อโทษทีฮะลืมดริฟลืมเลยเลยฮะ ก็เนี่ยเล่นสบายฮะ ก็เล่นไฮได้ลื่นๆนะฮะ เห็นไหมครับว่า CPU MTK Octa Core 8 หัวของ จีนเนี่ย ไม่ได้ห่วยแตกเลยนะฮะ ถือว่าสุดยอด และน่าดูชอบมากซะด้วยสิฮะ เพราะว่า MTK เนี่ยมันตกแต่งเครื่องง่ายมากฮะโมสำหรับขาโมเนี่ยน่าจะชอบ นะฮะ เป็นไงฮะ สุดยอดเลยปะล่ะ อ่ะ ฝากไว้ด้วยฮะสำหรับ Asphalt 8 และนี่คือ IQX OkU ฮะ ดีไซน์และกล้องนั้นคือสุดยอดนะฮะ ให้เลยให้เลย ถือว่าดีเลย แต่ว่าอย่างที่บอกกล้องจะ macro ใกล้มากไม่ได้ต้องถอยมาหน่อยนึง แต่ว่า ตัว 22 พิกเซลอ่ะ 22 ล้านพิกเซลอ่ะฮะ สุดยอดนะฮะ อ่ะ ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ IQX OkU ถามว่าน่าดุดชอบไหม ชอบนะฮะ จุดด้อยมีอย่างเดียวก็คือลำโพงกับแบตเตอรี่ที่หมดเร็วไปนิดหนึ่งนั่นเอง นอกนั้นไม่มีอะไรฮะ โอเคฮะ สวัสดีฮะ
晴れの日ばかりじゃないから、たまに冷たい雨も降るけれど傘広げよう。生き方に地図なんかないけど、だから自由、どこへだって行ける。君も走れ風より速く、目指せ空より遠く、新しい自分に会えるさ。知らない勇気が眠るハートに気がついたら、胸の中の土砂降りもきっと止むから。 Show me your brave heart. つかめ眩しい明日を守れ愛する人、たくましい自分になれるさ。壊せ弱気な君を、崩せぶつかる壁を、熱い鼓動武器になるから。 Believe in your heart. 逃げたり諦めることは誰も一瞬あればできるから、歩き続けよう。君にしかできないことがある。青い星に光がなくせるように。つかめ描いた夢を守れ大事な友を、たくましい自分になれるさ。知らないパワーが宿るハートに火がついたら、どんな願いも嘘じゃない、きっと叶うから。 Show me your brave heart. 晴れの日ばかりじゃないから、たまに冷たい雨も降るけれど、傘広げよう。生き方に地図なんかないけど、だから。